ไม่ไหวแล้วจะไปแล้วจะไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยจับมาจับมา อยากจะไปเหยียบเอาเหยียบเหยียบเหยียบให้เขาเหยียบให้เขาเหยียบ
เอามั่งเอา หนูจะเหยียบกับเขาด้วยเหรอเราอะฮะ
พี่ทำลาย
ทำไมนอนแล้วอ่ะ พี่อยากกลับบ้านแล้วมามีพี่อยากกลับบ้านแล้วมามี
ในที่สุดคำนี้ก็ออกมา
คำนี้มันต้องเป็นพิธีพูดนะ
จะเสร็จแล้วลูก
เดี๋ยวแวะซื้อเฟรนช์ฟรายด้วยดีไหมแต่เรียนให้เสร็จก่อนนะ
ดูวิธี เป็นไงเหนื่อยยังลูก ให้น้ำหน่อยเหมือนไก่เพิ่งไปตีมาตอกแปกปอกแปกปอกแปก
ฮัลโหลบายสีตรงนี้
มันมีไม่รู้ลูก
ไม่สบายสีตรงนี้ ฮา
หา teacher ครับ
ย
teacher นะลูก
แก้มแดงแป๊ด
มันมาออเดอร์แล้ว นักเก็ตกับ hash brown กับเฟรนช์ฟราย
ไม่ไหวแล้ว
ไปหา teacher เร็ว
Let's go.
ทำอะไรกันคะเธอ ทีพีฮะ
จับ พี่ธี we have to work together. Yes. เขาโยบอบเขาผ่านไปแล้วมันไม่ค่ะทำไม่ได้
ค่ะ
เราอยากชนะกันนะมัน
อยากชนะหนูก็ต้องตั้งใจฝึกแล้วพอหนูเตะเก่งนะหนูจะชนะทุกคนเลย
มันไม่ค่ะที่บ้อง มันมีค่ะ
อ่ะ ฮึ
เราต้องเตะพร้อมกันด้วยเหรอเราต้องช่วยกันด้วย
ใช่มันเป็นทีม